ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้านพบคำตอบได้ที่ Home of No สวัสดีค่ะ พบกับ Home of No กันอีกครั้ง วันนี้เรามีอะไรจะมานำเสนอ โปรดติดตามรับชมได้เลยค่ะ
สิบ วิธีทำความสะอาดบ้านสำหรับคนขี้เกียจ คนส่วนใหญ่เมื่อกลับถึงบ้านก็มักจะมีความเหนื่อยล้าจากการทำงานมาตลอดทั้งวัน และเมื่อถึงวันหยุดสุดสัปดาห์ก็มักจะเอาวันเวลาเหล่านั้นมาใช้เป็นเวลาพักผ่อน และทำให้ขี้เกียจทำงานบ้าน จนบางครั้งส่งผลให้บ้านดูรกและสกปรกได้ ฉะนั้นในวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีทำความสะอาดบ้านให้ง่ายและรวดเร็ว ตามแบบฉบับของคนขี้เกียจกันค่ะ หนึ่ง ถุงเท้าเช็ดฝุ่น เพียงแค่ให้เราใส่ถุงเท้าเช็ดฝุ่นแล้วเดินไปให้ทั่วบริเวณบ้าน เพียงเท่านี้บ้านของเราก็จะดูสะอาด เกลี้ยงเกลา ห่างไกลจากฝุ่น แถมยังเป็นการได้ออกกำลังกายไปในตัวอีกด้วย สอง โรกลิ้งกำจัดฝุ่น การที่จะปัดกวาดเช็ดถูบนเฟอร์นิเจอร์เป็นเรื่องที่แสนยาก เพราะฝุ่นมักจะฟุ้งกระจาย และกลับมาอยู่ที่เดิมในที่สุด โดยในวันนี้มีทริคง่ายๆ เพียงแค่ให้เรานำโรกำจัดฝุ่นบนเสื้อผ้ามาถูที่บริเวณชั้นวางของ ผ้าม่านหรือโคมไฟ ซึ่งเป็นบริเวณที่มีฝุ่นเกาะซ้ำมากที่สุด ด้วยโรจะดึงดูดฝุ่นออกมาจนหมดสิ้น หรือหากใครอยากที่จะประหยัดกว่าเดิม ก็ให้ใช้เป็นเทปกาวมาติดฝุ่นแทน โดยใช้กับบริเวณที่มีเหลี่ยมมุมเยอะๆ ซึ่งยากต่อการเข้าถึงและการทำความสะอาด สาม ทำการใช้สเปรย์ขัดเงาฉีดที่เฟอร์นิเจอร์เพื่อให้ดูเงางามอยู่ตลอดเวลา เพราะตามอายุการใช้งานหากเราใช้เฟอร์นิเจอร์ไปอย่างนานแล้วแล้วก็ความเงางามของมันจะค่อยๆหมองลงไป โดยการใช้สเปรย์ขัดเงาฉีดนี้ไม่ควรจะใช้กับบริเวณพื้นหรือสิ่งของที่สามารถมีการตกสีได้ง่ายดาย สี่ ใช้แอมโมเนียในการจัดการทำความสะอาดบริเวณหัวเตาแก๊ส หัวเตาแก๊สที่ใช้ในการเปิดไฟเพื่อปรุงอาหารเมื่อใช้ไปนานๆ ย่อมต้องมีคราบดำมาเกาะ ทำให้แลดูเก่า หมดความน่าใช้งานไปในทันที ฉะนั้นเรามีวิธีทำความสะอาดบริเวณหัวเตาแก๊ส เพียงแค่ให้เราเอาหัวเตาใส่ในถุงซีล แล้วเทแอมโมเนีย หนึ่งส่วนสี่ถ้วยลงไป จากนั้นทำการเขย่า แล้วปล่อยทิ้งไว้ข้ามคืน เมื่อเราตื่นมาในตอนเช้า คราบมันเหล่านั้นก็จะหลุดออกไปทั้งหมด ห้า สำหรับบ้านไหนที่มีตู้อบอาหาร ให้นำฟอยล์ที่ใช้ในการปิดอาหารมาห่อไว้ที่บริเวณถาดของตู้อบอาหาร ก็จะช่วยให้เราเบาแรงในการทำความสะอาดขจัดคราบไหม้ที่เกาะตามบริเวณถาดอบไปได้เลย หรือหากมีรอยไหม้เกิดขึ้นจริงๆ ก็ให้ใช้แผ่นอบแห้งที่ไม่มีสารพิษ และสามารถย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติ มาแช่ไว้ในถาดก่อน เพื่อให้คราบไหม้หลุดออกมา ทีนี้เราก็ค่อยนำไปล้างทำความสะอาดในภายหลัง หก ทำความสะอาดไมโครเวฟ สำหรับบ้านไหนที่มีการใช้ไมโครเวฟอยู่ตลอด จะทำให้ภายในของไมโครเวฟเต็มไปด้วยคราบอาหารเหนียวๆ โดยให้เราทำความสะอาดด้วยวิธีการอบไมโครเวฟประมาณ สอง นาทีด้วยความร้อนสูง จากนั้นใช้ถุงมือกันความร้อนจับฟองน้ำแล้วนำไปถูทำความสะอาด เพียงเท่านี้คราบสิ่งสกปรกก็จะออกมาได้อย่างง่ายดาย เจ็ด แรปชั้นวางตู้เย็นเพื่อกันเปื้อน ชั้นวางตู้เย็นเมื่อใช้ไปนานๆย่อมมีคราบเลอะจากสิ่งสกปรกที่มาเกาะติด ไม่ว่าจะเป็นคราบอาหารหรือคราบสิ่งสกปรกต่างๆ โดยวิธีแก้ก็คือให้เรานำแรปพลาสติกมาคลุมปิดชั้นวางของเอาไว้เพื่อกันคราบ และเมื่อคราบเริ่มเกาะติดแผ่นพลาสติก ให้เราดึงแรปออกแล้วทำการแรปใหม่ แปด ขจัดคราบซอกกระเบื้องได้ด้วยครีมอาบน้ำ การที่เราใช้สบู่จะทำให้เกิดเป็นคราบเหลือง มาเกาะเป็นก้อนที่บริเวณซอกกระเบื้อง ทำให้ดูหมองจนบางครั้งไม่น่าใช้งาน ดังนั้นให้เราเปลี่ยนมาเป็นครีมอาบน้ำแทน เพราะมันจะช่วยทำความสะอาดพื้นไปในตัว และไม่เกาะเป็นก้อนให้เกิดเป็นคราบอีกต่อไป อีกทั้งหลังขัดห้องน้ำให้สะอาดเรียบร้อยแล้ว เราต้องอย่าลืมล้างแปรงให้สะอาดด้วย เพื่อเป็นการกำจัดแหล่งสะสมเชื้อโรค เก้า ใช้วิธีการปั่นคราบเพื่อทำความสะอาดล้างเครื่องปั่น แม่บ้านส่วนใหญ่มักมีอาการหวาดเสียวเมื่อจะต้องทำความสะอาดล้างเครื่องปั่น ด้วยการกลัวความคมของใบมีด ทำให้เราไม่กล้าที่จะสอดมือเข้าไปขัดถูในบริเวณนั้น ฉะนั้นในวันนี้เพียงแค่ให้เราเทน้ำยาล้างจานกับน้ำเปล่า แล้วทำการเปิดเครื่องให้ทำงาน เศษอาหารก็จะถูกแรงเหวี่ยง ดูดออกมาจากซอกใต้ใบมีดจนทำให้บริเวณนั้นเกลี้ยงสะอาด สิบ แผ่นอบแห้งเปลี่ยนเป็นความสดชื่น เมื่อไหร่ก็ตามที่บ้านเริ่มส่งกลิ่นอับ เพียงแค่ให้เรานำแผ่นอบแห้งที่ใช้อบผ้าให้หอม มาวางไว้ที่ช่องลมของเครื่องปรับอากาศ เพียงเท่านี้ก็จะช่วยให้ภายในบ้านมีกลิ่นหอมขึ้นมาได้ในทันที และทั้งหมดนี้ก็คือ สิบ วิธีในการทำความสะอาดบ้านสำหรับคนขี้เกียจที่เรานำมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ แอดมินหวังว่าบทความนี้จะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆไม่มากก็น้อย แล้วเพื่อนๆล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรต่อบทความนี้ ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับแอดมินได้นะคะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปทางเราจะนำเรื่องอะไรมานำเสนอ โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะคะ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ หากถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปใหม่ๆกันค่ะ